ที่บริเวณสกายวอล์กถนนคนเดินริมน้ำแควเทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้เปิดให้เป็นวันถนนคนเดินมีประชาชนทั้งไทยและต่างชาติไปเดินคึกคักจนแน่นเดินจับจ่ายหาซื้อสินค้าและโอกาสนี้ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร3พรรคประกอบไปด้วยพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพร้อมทีมงานได้ลงแจกแผ่นพับนโยบายของแต่ละพรรคให้แก่ประชาชนที่มาท่องเที่ยวบริเวณถนนคนเดินส่วนพรรคปวงชนไทยคุณเอกสิทธิ์คุณากนันทกุลหัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ควงผู้สมัครของพรรคปวงชนไทยทั้ง3เขตขึ้นรถพร้อมเครื่องขยายเสียงแล่นไปในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีแจ้งนโยบายของพรรค10 ข้อเพื่อปากท้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีและขอคะแนนเสียงจากประชาชนช่วยเลือกผู้สมัครทั้ง3เขตเพื่อเข้าไปในสภา จากนั้นได้เดินทางไปกราบสักการะศาลหลักเมืองกาญจนบุรีก่อนเดินไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3บริเวณหน้าประตูเมืองกาญจนบุรีก่อนเดินทางลงไปยังสกายวอล์กถนนคนเดินเพื่อแจกแผ่นพับนโยบายของพรรคให้แก่ประชาชน ทางด้านนายอัครนันท์กันกิตินันท์หรือสสกอล์ฟผู้สมัครพรรคเพื่อไทยพร้อมทีมงานได้เดินพบปะประชาชนในถนนคนเดินจนเสร็จภารกิจเมื่อพบเห็นหัวหน้าพรรคปวงชนไทยพร้อมทีมงานสสกอล์ฟพร้อมทีมงานจึงได้พากันเดินทางออกจากบริเวณถนนคนเดินกลับออกไปทันทีและคณะของพรรคปวงชนไทยได้เดินทางไปพบกับนายภูวนาถรัศมีฤกษ์เศรษฐ์พร้อมทีมงานผู้สมัครของพรรคประชาชนได้ทำการทักทายจับมือต่างแสดงความยินดีต่อกันทำให้บรรยากาศมีความชื่นมื่นพร้อมกล่าวคำว่าเราไม่แตกต่างกันมีสินค้าออกมาให้ประชาชนเลือกซื้อต้องแล้วแต่ประชาชนจะเลือกซื้อของใครจากนั้นก็ได้เดินออกพบปะประชาชนจนสิ้นสุดถนนคนเดินซึ่งมีร้านค้าเกือบ500ร้านค้าระยะทางกว่า1 กิโลเมตรโดยมีประชาชนเดินจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก
วันนี้ก็มาขอพรนะครับศาลหลักเมืองอย่างผมเองเนี่ยคุณแม่เป็นคนกาญจนบุรี ผมมาเมืองกาญเดือนหนึ่งอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็มีสร้างร้านอาหารโรงแรมมาที่เมืองกาญด้วยซ้ำนะครับเมืองกาญเป็นแหล่งที่ผมเป็นเมืองที่มาบ่อยผมชอบเมืองนี้มากนะครับมีร้านอาหารที่อร่อยมีคาเฟ่ดีมากมายวันนี้ก็มาขอพรท่าน หลักเมืองนะครับขอให้สสพรรค ปวงชนไทยนะครับมีโอกาสเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเราส่ง3เขตนะครับเราก็หวังว่าทุกเขตเรามีลุ้นด้วยที่เราเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วนะครับสสทุกท่านก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับลงพื้นที่มาหลายปี ส่วนผมเองเนี่ยก็เป็นคนเมืองกาญนะครับก็ มีความผูกพันนะครับแล้วเราก็รู้จักคนในเมืองกาญมากมายนะครับมีเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีคนกาญจนบุรีมีความรักในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็หวังว่า ขอพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนพรรคปวงชนไทยโดยเฉพาะพรรคเราจะเน้นในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาหลายปีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยซบเซาไปมากมายผมสังเกตที่ผมมาทุกอาทิตย์นะครับก็จะเห็นว่ามันเงียบลงมามากมายอันนี้ต้องมาช่วยแก้ไขโดยเฉพาะต้องดึงนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับรวมถึงคนไทย ที่จะมาเที่ยวเมืองกาญให้มากขึ้นวันนี้เรามีมอเตอร์เวย์แล้วสะดวกสบายมากวันนี้ผมเดินทางมาชั่วโมงกว่าเอง ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเมืองกาญมาช่วยสนับสนุนให้กาญจนบุรีเติบโตขึ้นดีขึ้นนำเงินเข้ากาญจนบุรีนะครับแล้วก็พร้อมนะครับที่พรรคปวงชนไทยจะมาทำให้เมืองนี้น่าอยู่ขึ้นวันนี้ส่งผู้สมัครสส3ท่านก็ขอความเมตตา คนกาญจนบุรีคนเมืองกาญเหมือนกันนะครับช่วยสนับสนุนพรรคปวงชนไทยด้วยครับสสเขตอยู่ตามเขตนะครับมีแต่เขตแต่เบอร์นะครับส่วนบัตรสีชมพูนะครับฝากกาเบอร์23ทั่วทั้งจังหวัดครับ
ในทั้งจังหวัดทั้งทั่วไปทั้ง72จังหวัดเนี่ยคาดหวังไว้ยังไง
คาดหวังว่าไงทั่วประเทศนะครับที่เราส่งก็หลายๆจังหวัดเราก็ค่อนข้างกระแสเริ่มดีนะครับตอนแรก ปัญหาเราที่เราลงทุกพื้นที่เนี่ยทุกคนจะพูดว่าปัญหาหลักคือปัญหาปากท้องซึ่งก็ตรงกับที่พรรคเราพูดถึงเราจะโฟกัสเรื่องเดียวเป็นหลักเลยเรื่องปัญหาปากท้องพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจมาก่อนเรามีความเข้าใจโดยเฉพาะผมเป็นนักธุรกิจ และเป็นนักสังคมด้วยทำสังคมมาตลอดเป็นประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรม เราสร้างงานมากมาย พัฒนาเมืองมากมายพัฒนาคนมากมายวันนี้ขอโอกาสมาพัฒนาประเทศแล้วเราเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนทุกคนทุกเมืองทุกจังหวัดเนี่ยมองถึงปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเป็นหลักซึ่งจะมีความมั่นใจว่าเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ
สมัครทุกพื้นนะครับมีผู้สมัคร